สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนอยู่กับเซินในช่อง MaeMeow นะคะ วันนี้เซินจะมาเมาส์มอย ไปแล้วเรื่องของการเลี้ยงน้องแมวตัวแรกของเซินในชีวิตนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเซินเป็นคนที่แต่ก่อนเนี่ยไม่ชอบแมวเลยค่อนข้างเอียงไปทาง anti ด้วยซ้ำอะค่ะเซินเป็นคนที่แบบ ขาวและดำมาก ในที่นี้หมายความว่า extreme กับทุกเรื่อง เด็กๆไม่ทะเลาะกันลูก คือชอบอะไรเนี่ยก็คือชอบจะชอบมากๆ หรือไม่ชอบอะไรเนี่ยก็คือจะไม่ชอบมากๆ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงชีวิตที่เซินมีความเชื่อว่าแมวมันไม่รักเราหรอก มันต้องหมาสิ คือเซิน anti แมวถึง ขั้นที่แบบว่าเซินมีเพื่อนสองคนนะคะ ตอนที่เรียนอยู่เนี่ยที่เขาเลี้ยงแมว แล้วตอนที่อยู่หอเนี่ยเพื่อนก็จะบ่นว่าคิดถึงแมวจังเลยอย่างงู้นอย่างนี้เซินก็จะแบบโอ๊ยเธอจะไปคิดถึงแมวทำไมแบบแมวมันเคยคิดถึงเธอบ้างไหมอ่ะมันไม่คิดถึงเธอหรอกอะไรอย่างเงี้ยคือถึงขั้นแบบนั้นเลยนะคือเซินพูดอะไรอย่างนั้นจนเพื่อนเซินแบบ เซินมึงเป็นอะไรมากป้าอะไรอย่างเงี้ยแบบ เข้าใจไหมเพื่อนแบบมันเป็นอารมณ์ที่แบบ ไม่ชอบอ่ะทีนี้เวลาก็ผ่าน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 ไปเซินก็มาได้งานทำที่กรุงเทพมาอยู่ที่คอนโดแล้วก็เกิดความอยากเลี้ยงน้องหมามากแต่เพื่อนๆทุกคนก็น่าจะรู้ดีว่าการที่เราเลี้ยงหมาเนี่ยเราต้องมีทั้ง1เวลาให้เขา2พื้นที่วิ่งเล่นและคอนโดไม่มีพื้นที่วิ่งเล่นให้เขาเลยนะคะแล้วน้องหมาก็อาจจะทำเสียงดังทำให้เลี้ยงในคอนโดไม่สะดวกเพราะว่าจะdisturb ห้องข้างๆได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็เลยเกิดการที่แบบเฮ้ยเราจะเลี้ยงอะไรดีวะประจวบเหมาะกับช่วงนั้นที่เซินไปได้รู้จักกับเพื่อนคนคนหนึ่งซึ่งเขาเลี้ยงแมวนะคะซึ่งก็เลยได้ปรึกษาถามเขาเกี่ยวกับการเลี้ยงแมวว่าแบบ ได้ปรึกษาเพื่อนว่าเฮ้ยการเลี้ยงแมวมันเป็นยังไงแมวแกน่ารักแค่ไหนขี้อ้อนไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเซินคนนี้นะคะก็เชียร์สุดโต่งเลยว่า เลี้ยงเลยเลี้ยงน้องเลยอะไรอย่างเงี้ยน้องน่ารักมากอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นและที่พีคสุดมันคือเซินเป็นโรคซึมเศร้าและเซินเคยได้ยินมาว่าการที่เราเป็นโรคซึมเศร้าและได้เลี้ยงน้องแมวหรือน้องหมาหรือสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะดีขึ้นได้ เซินก็เลยเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วละมั้งที่เราจะเลี้ยงแมวตื่นเช้ามาวันนึงเนี่ยก็รู้สึกว่าวันนี้แหละเป็นวันที่เราพร้อมแล้วเราจะไปออกไปหาน้องแมวสักหนึ่งตัวมาเลี้ยงนะคะเราก็เลยGoogle นะคะฟาร์มแมว Scottish Fold ตอนนั้นคือรู้จักแมวพันธุ์อยู่พันธุ์เดียวคือ Scottish Fold แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยพันธุ์นี้แหละน่ารักก็ไปเจอฟาร์มที่พัทยาตั้งแต่ตื่นเช้ามาก็คือขับรถไปเลยจากกรุงเทพไปพัทยาเพื่อไปรับน้องแมวมาเลี้ยงนะคะและตอนนั้นนะคะก็เลยไปได้นี่แมวตัวแรกของเซินก็คือน้องยูมินั่นเองเย้ ได้ยินเสียงปะ ได้ยินเสียงปะตอนนั้นที่เริ่มเลี้ยงยูมิเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเซินเนี่ยยังแทบไม่มีความรู้เรื่องแมวเลยนะคะคือแทบไม่ได้ศึกษาจริงจังว่าน้องแมวควรกินอาหารแบบไหนใช้ห้องน้ำแบบไหนใช้ทรายแบบไหน คือเราพอรู้แหละว่าแมวอ่ะมันมี basic necessity อะไรบ้างแต่ไม่เคยได้ศึกษาอย่าง ลึกซึ้งเลยว่าอะไรที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ วันนั้นเนี่ยฉันจำได้ว่าพอ รับยูมิกลับมาจากพัทยาถึงห้องแล้วเนี่ยถึงคอนโดแล้วเนี่ย ก็ปล่อยน้องไว้กับกระบะทรายที่ทางฟาร์มเขาให้มาทรายและอาหารที่ทางฟาร์มเขาให้มา แล้วถึงออกไปจตุจักรเพื่อไปซื้อของน้องเข้าบ้าน จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นวิธีที่ผิดนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนที่คิดอยากจะเลี้ยงแมวเนี่ยฉันแนะนำให้ ศึกษาให้ดีกว่านี้คือตอนนั้นเหมือนกับว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้อะแบบทำอะไรแบบเร็วๆลวกๆไม่ได้คิดให้รอบคอบอะนะคะ คือไม่ใช่ว่าแบบไม่อยากเลี้ยงน้องนะ แต่ว่าสิ่งของที่อำนวยความสะดวกให้น้องอะ มันยังมีไม่มากพอ พูดได้เลยว่ายูมิเนี่ย เป็นแมวตัวแรกที่เลี้ยงแบบงูงูปลาปลามาเป็นการเลี้ยงแบบทดสอบ เพราะเราไม่รู้อะไรเลยนะคะแล้วนั่นแหละค่ะคือเรื่องราวของการเลี้ยงน้องแมวตัวแรกของเซินนะคะ ก็คืออยากเลี้ยงหมาเลี้ยงหมาไม่ได้ก็เลยเลี้ยงแมวบวกกับเป็นโรคซึมเศร้าก็เลยเลี้ยงแมวคลิปวิดีโอหน้านะคะเซินคิดว่าเซินอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของการเป็นโรคซึมเศร้า กับการเลี้ยงน้องแมวเนี่ยว่ามันช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับตัวเซินเองเนี่ยมาแชร์เรื่องราวของตัวเซินเอง หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้คลิปแนวไหน ให้เซินมาพูดคุยเรื่องไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้ แล้วเซินจะได้มาทำให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบาย